ก็ไปกันหลายคนเหมือนกันก็ไปแดน8ไปอบรมแดน8ผู้ช่วยเหลือ ก็คือเพื่อนผมนะที่แดน 8ก็มากระซิบบอกว่าหวานโจทย์อยู่แดนนี้นะน้าคนนี้แหละที่ว่าตีหัวผมเนี่ย
ครับ อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ผมนั่งคิดบอลอยู่มันก็เรียกผมเฮ้ยหวานนี้เราก็เดินไปหามันบอกว่าไงเพื่อนบอกว่ามึงรู้แล้วมึงทำใจดีนะอะไรเงี้ยมันพูดมาคำนี้เรารู้เลยทำไมพ่อกูเสียอะไรนะบอกพ่อมึงเสียแล้วน้ำตาซึมเลยนะ
อืม คือเพื่อนเราที่พูด
น้ำตาซึมเลยแบบโอ้โหแบบจะปล่อยแล้วเห็นฟังแล้วใช่ไหมรอเราไม่ได้รอเราไม่ทันอะไรเงี้ยผมก็เดินเดินไปหาผบแดนเขากำลังนวดอยู่นะเปิดห้องไปเลยบอกว่าหัวหน้าโทรหาไฟทันผมหน่อยผมจะออกไปงานศพพ่อผมเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวผมออกเองค่ารถค่าน้ำมันค่ากินเจ้าที่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมออกเองตอนนั้นผมมีตังค์ตัดบุ๊มเลยก็ได้ในบุ๊มมีฮะในบุ๊มมีตั้งหลายหมื่นตอนนั้นนะขอโทษผมนะ
ครับ อืม อืม
บอกมึงใจเย็นนะหวานมึงใจเย็นขอโทรไปหาไฟทันเลยไฟทันบอกว่าไม่ใช่อะไรนะหวานตอนนี้โควิดมันกำลังแรงไงตอนนั้นอะตอน 65เนี่ย
อืมอืม มาพร้อมกับโควิดความซวยที่เราเสียพ่อไปยังไม่ว่านะซวยซ้ำนึกว่าเราจะออกไปหาพ่อเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงที่โควิดระบาด
แล้วผมก็ ใช่ ตอน65นี่โควิดระบาดมากแล้วตอนนั้นอะ
ครับครับ
ซึ่งตัวผมเองผมก็เพิ่งจะหายจากโควิดลงจากซอยไปนะไปกักตัวเป็นทั้งเรือนจำเลยนะเป็นทั้งแดนเลยนะคือไปกักตัวทั้งแดนเลยแล้วผมก็เพิ่งจะลงกันมานะ
อืม อืม ครับ อืม
พอเขาบอกว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้จริงๆถ้าไปได้กูพังไปแล้วเขาไม่ให้ออกไปไหนเพราะโควิดเนี่ยเขาไม่ให้ข้ามเขตไม่ให้อะไรเลยเราก็โอ้โหอะไรนะสิ้นหวังแล้วจบแล้วไม่ได้ไปแล้วงานศพพ่อครั้งสุดท้ายนะตอนนี้ผบแดนค่อยคิดค่อยทำใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นใครมียามงยาเมาอะไรมาผมซื้อกินหมดเครียดให้มันผ่านคือว่า
อืม ครับ อืม อืม คือ ให้มันลืมเรื่องราวที่เราได้รับรู้
ลืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ในการจากไปของพ่อเราใช่ไหม
ใช่
เมาแม่งมาเลยให้แม่งหัวที่หัวตำไปเลย
ใช่เมา เดียวเลยตอนนั้นก็งดเยี่ยมด้วยอะไรด้วยโควิดนะแม่ก็ไม่ได้มาเยี่ยมเลยนะ
อืม อื อ อ่า แล้วยิ่งก็เครียดไปใหญ่เลยทีนี้
โหแม่งมารุมมาตุ้มเลยตอนนั้นอะ
อยากจะฟังจากปากแม่เราอยากจะได้เห็นหน้าแม่เราหน่อยอยากจะถามข่าวว่ามันเป็นมายังไงปากแม่เราก็ไม่ได้อีกโควิด
ใช่ใช่ ก็ไม่ได้โควิด
ทำให้เยี่ยมไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นอะปุ๊บพอถึงวันที่ต้องไปอบรมเนี่ยก็มีชื่อย้ายไปอบรมชุด3เนี่ย
อืม
ก็ไปกันหลายคนเหมือนกันก็ไปแดน8ไปอบรมแดน8ผู้ช่วยเหลือ ก็คือเพื่อนผมนะที่มันแปดก็มากระซิบบอกว่าหวานโจทย์อยู่แดนนี้นะน้าคนนี้แหละที่ว่าตีหัวผมเนี่ยเราไม่คิดอะไรแล้วคุณโค้กคนเห็นฟังจะปล่อยแล้ว
ครับ อืม คือเรามองชะเง้อหลังคาบ้านเราแล้วอ่ะคือเราเห็นแล้ว
ใช่ ถามว่ามันเจอกันเนี่ยให้ผมแก้ผมไม่แก้นะเพราะว่าผมทำเขาเขาทำผมเจ้ากันแล้ว
อืม มันเจ้ากันไปนั่นคือความคิดเรา
จบ ใช่ตัวเขาเองอะเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเราก็เห็นฟังแล้วแล้วเสียพ่อไปคนหนึ่งแล้วแม่ผมเนี่ยไม่มีใครนะมีผมคนเดียวนะ
ครับ นั่นน่ะสิมีคนที่รอเราอีก
และ ใช่
ก็คือแม่
แล้วแม่ผมก็เริ่มแก่แล้วเริ่มอะไรแล้วใครดูแลอะไรเงี้ยมันคิดอะไรยากอ่ะผมก็ทำโค้งงาไปอะไรไปฮะจนครบ15วันวันที่ว่าออกจากเรือนจำแล้วนี้
อืม อืม อืมวันของเราเลย
วันนี้เลย
วันที่รอคอยแล้วก็ลุ้นเหนื่อยมากลุ้นผมจริงผมนั่งฟังคุณหวานพูดนี่ผมลุ้นเหนื่อยแทนจริงๆนะ
ใช่ โอ้โห ใช่ใช่
กว่าคุณจะชีวิตคุณจะปล่อยมันเหมือนว่ามันเหมือนมารผจญน่ะเหมือนจะเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาจริงแต่มันก็ต้องมีมารผจญมาหน่อยในเรื่องร้ายๆในการที่เสียพ่อไปบวกว่าถ้ามันร้ายอีกนี่เมื่อกี้ผมลุ้นนะว่าคุณไปเจอโจทย์อีกแล้วเนี่ยมันจะมีการแกล้งเกิดขึ้นหรือเปล่ามันทำให้คุณอาจจะโดนหักไม่ให้ได้อภัยอย่างเงี้ยคือผมก็ลุ้นอยู่แต่สุดท้ายได้ปล่อย
ใช่ ครับ
คุยมาถึงขนาดนี้นะเรายังไม่รู้เลยนะโทษร่วมกันพยายามฆ่า
ครับ
การที่ติดมาจนเล่าเรื่องมาจนถึงตอนนี้ตัดสินมาเท่าไหร่เราเรื่องเล่าของเขาทำให้ผมเนี่ยลืมถามในวันตัดสินไปเลยนะครับตัดสินมาเท่าไหร่ก่อน
คดีเนี้ยผมสู้ยิงป้องกันตัวนะมาตราฟ้องนะ
ครับ
2008 2009นะถ้าผมสู้แพ้นี่ตลอดถึงประหารนะ
ตลอดถึงประหารแน่นอน
ใช่มาตรานี้ใครจะรู้เลยว่ามันตลอดถึงประหารแต่ผมสู้หลุดผมสู้ยิงป้องกันตัวชนะตัดมา17ปีกว่าแต่ว่ารับสารภาพอะไรเป็นมีผลอะไรเงี้ย
ฮะ ครับผม ครับ
ลดไปเหลือทั้งหมด11ปี18เดือน
นี่นะก็ถือว่ายังโชคดีนะในการที่ลูกคดีนี่ถ้าแพ้มานี่คือว่าหัวทิ่มหัวตำเลยนะและยังไม่รู้เลยว่าจะมานั่งเล่ากับเราแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่ามรสุมเยอะมากไหนจะพ่อเสียไหนจะแม่ต้องเครียดเรื่องที่บ้านอีกสำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง
โอ้โห <laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ นอกจากต้องบอกว่าโอ้โหเรื่องพ่อนะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วสิ่งที่สูญเสียกับการที่เราต้องเอาชีวิตเราไปอยู่กับ11
ครับผมครับครับ
ปีกว่าเนี่ยมีอะไรอีกบ้างฮะ
หลายๆอย่างนะคืออย่างแรกเลยที่เราเข้ามารอบนี้นะเมียแล้วไปแล้วหนึ่งแต่อันนี้มันคือว่ามันเหมือนเรื่องธรรมชาติไปแล้วนะคน
ครับ แต่ยังไงมันก็คือความสูญเสียแหละ
ใช่ใช่ก็แฟนคนเก่าเนี่ยไปคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็พ่อ
จากการที่เราเข้ามาข้างใน ครับ จะไม่ถามก็ไม่ได้นะในการคดีที่เราไปกระทำเขาในการที่ก็เกิดจะเป็นคดีที่ทำให้เขาต้องเสียชีวิตในสิ่งที่เราพูดไปเล่าไปนะในการที่เรามาประกอบในการเล่าเรื่องนะเพราะว่าเราพูดถึงคนคนนั้นที่เรากระทำไปหากถ้าเราย้อนไปหรือว่าเขาดูเราอยู่เนี่ยมีอะไรจะพูดถึงเขาไหมอะไรในวันนั้น
จริงๆถ้าย้อนเวลากลับได้มันก็ไม่มีใครอยากทำหรอกนะคุณคงแต่ว่า ช่วงหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นนะเสียไม่ได้แล้วก็แบบว่าไม่อยากให้ใครมองข้ามด้วยพอมองข้ามหนหนึ่งมันก็จะมีหนสองหนสามมันจะเป็นการมองว่าเราแบบว่าไม่มีอะไรเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้า
อืม อันนี้คือความคิดนะตอนวัยนั้นถูกไหมฮะ
ใช่มันเป็นวัยรุ่นไงตอนนั้นมันเป็นวัยรุ่นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนนี้นะ
อ่า ณปัจจุบันตอนนี้เป็นไงฮะ
เป็นตอนนี้นะถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็ไม่ทำนะวัยรุ่นเนี่ยเมื่อก่อนใครมาให้ของลงของลับอะไรเราไม่ได้เลยนะ
อ่า ให้คุยให้
ใช่ให้กล้วยให้อะไรเราเนี่ยไม่ได้เลยนะแต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยณตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ยถ้าเกิดผมไปเซเว่นหรืออะไรไปเจอวัยรุ่นให้กงให้กล้วยเราผมก็เรื่องมึง
ดา ไอเฮียไอ ตัว อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร
ปล่อยผ่านหมดผมบอกได้คำเดียวนะถ้าชีวิตผมต้องกลับไปติดคุกเรื่อยอะไรอีกนะก็มีอย่างเดียวมาทำแม่ผมหรือมาทำคนในครอบครัวผมนะ
เพราะฉะนั้นคนที่ดูอยู่อย่าไปยุ่งกับแม่เขานะครับผมกลัวเพื่อนผมจะเข้าอีก
เนี่ยแหละถ้าเกิด
<laughs> ไม่มีใครยุ่งหรอกใครจะไปยุ่ง
ไม่แต่ว่าผมตัดนะตอนเนี้ยเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรผมจะไม่ค่อยเที่ยวไม่ค่อยไปไหนนะเพื่อ่หลีกเลี่ยงการมีเรื่อง
เพื อหลีกเลี่ยงการปะทะทำให้เกิดเหตุ
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปเที่ยววันหนึ่งเราอยากไปเที่ยวไปแต่ถ้าเกิดว่ามาหาเรื่องอะไรเราผมก็จะพยายามหลบนะใครจะว่าผมป๊อตผมกลัวผมอะไรผมก็ขอโทษไว้ก่อนเลย
ก็พูดว่าโอเค คนข้างหลังเรามีไงใครจะว่าเราป๊อตก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราใจถึงไปใครจะดูคนข้างหลังเราถูกไหม
ใช่ ใช่ แต่ทุกคนนะเราก็เคยผ่านจุดวัยรุ่นมาใช่ไหมบางทีบางคนฟังว่าโอ้ยอะไรเงี้ยวัยรุ่นใจร้อนสมัยเนี้ยนะมันอยู่ที่อายุคนด้วยคนเราแล้วก็อยู่ที่ว่าครอบครัวห่วงด้วยข้างหลังด้วยคนเราถ้ามีครอบครัวมีลูกเมื่อไหร่หรือว่ามีแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเมื่อไหร่ความคิดเลี้ยงได้อายุ30กว่าขึ้นไปทุกคนเนี่ยมันจะคิดได้เนี่ยแหละมันจะถึงจุดนี้แหละมันถึงจุดที่ว่าพอและอิ่มตัวแบบว่าไม่อยากที่จะมีเรื่องแล้วไม่อยากจะอะไรแล้วทุกวันนี้ผมถ้าเกิดผมไม่มีคิวสักหรือไม่อะไรผมก็ไปบ่อตกปลาบ้างอะไรบ้างเงียบๆอะไรเงี้ยหลีกเลี่ยงการมีเรื่องด้วย
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ นะฮะ <coughs> ครับผมก็เลย อ่ะแล้วนี้ขังซอยเห็นบอกขังซอยเป็นว่าเล่นเลยในขณะที่เราอยู่ข้างในเนี่ยเกมความผิดเดี๋ยวขังจนแบบผบแดนทุกแดนเลยสายหน้ากันหมดเลยไม่ถามไม่ได้เลยเคยเจอผีไหมต้องบอกว่าอยู่แผ่นดินใหญ่ด้วย
โหยผมไปคลองเปรมนี่เขาก็เล่ากันแบบว่าอันนี้นะเรื่องผีเรื่องคนผูกคอตายเนี่ยมันมีอยู่เคสหนึ่งนะก่อนที่เขาจะแฝงนะเขากรีดเลือดนะ
อืม ครับ ครับ อืม
และเขียนไว้ที่ข้างกำแพงนะว่าชาติหน้ามีจริงเขาเกิดเป็นลูกแม่อีกนั่นห้าเนี่ยเขาบอกว่าเฮี้ยนมากเลยอันเนี้ยแต่ผมก็ไม่ผมไม่เคยเจอนะ
อืม
ตัวผมเองผมไม่เคยเจอแต่ว่า
แต่เป็นที่กล่าวขานทำให้มาถึง
ใช่ใช่โอ้โหแล้วมัน
เรื่องเล่าทำให้เราได้เข้าหู
หลายเคสมากนะมันหลายเคสมากเลยนะมันก็มีแบบเคยโดนอำนะแบบคล้ายๆอันนี้แต่เรื่องอำนี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ว่าเราตะคริวกินเองหรือเปล่าหรืออะไรเปล่าใช่มันเป็นประมาณเนี้ยมีคนในห้องเห็นแต่เราไม่ได้เห็นเองแต่ว่าเราก็อยู่ในเหตุการณ์
อ่า อืม
แดน2นะซึ่งห้องเนี้ย142เนี่ยมันมีคนผูกคอตายคาตัวเลยนะเด็กมีนบุรีแฝงคอตายห้องเนี้ยแล้วห้องเนี้ยมันไม่มีใครอยู่เขาปิดไว้แล้วตอนเนี้ยมันมีแมวในเรือนจำมันจะมีแมวเยอะนะมันเข้ามาคลอดลูกในห้องผมแล้วผมก็จับเล่นจับอะไรในนี้แม่มันห่วงลูกมันรำคาญมันก็เลยคาบลูกมันอะไปห้อง142เนี่ยหน้าห้อง142ไอ้มดเพื่อนผมเนี่ยเด็กบางแคเนี่ยนะมันเพิ่งขึ้นมาบนซอย
อืม อืม อืม
มันไม่รู้ว่าห้องนั้นนะไม่มีคนอยู่มันก็เลยปีนจะดูแมวว่าเฮ้ยมันคาบไปห้องไหนวะเดี๋ยวซึ่งว่าพรุ่งนี้จะไปจับกลับคืนมาแมวมันก็คาบไปปล่อยไว้ตรงไอ้หน้าห้อง142เนี่ย
อืม
ผมก็อยู่หลังห้องนะไอ้หวานอยู่ห้อง142ไว้มีคนจับเข้าไปแล้ว
อืม
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ
อืม
ผมนั่งเล่นไพ่กันอยู่
นะฮะ
ผมว่าแล้วผมก็ไม่คิดอะไรมันบอกไงเล่นไพ่เสร็จอะไรเสร็จประมาณตีสองตีสามผมว่าไอ้มดแมวอยู่ห้องไหนนะ142ไอ้เหี้ย142ไม่มีคนอยู่นี่หว่า
อืม เออ
บอกมึงตาฝาดหรือเปล่า
อืม
จริงๆก็กูเห็นจริงๆมือ เอื้อมออกมาเลยแบบว่าจับแมวเข้าไปอะไรเงี้ย
คนชื่อมดเนี่ยบอกว่าเห็นเป็นมือหยิบลูกแมวเข้าไปเลย
ใช่และไอ้มดเนี่ยมันไม่รู้ประวัติห้องนี้มีผมว่าคนเก่าจะรู้มันไม่รู้อะไรเลยแต่ว่ามันเห็นแต่เราไม่ได้เป็นคนเห็น
อืม อ่ะฮะ เออ
ว่ามึงตาฝาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ห้องนั้นอะผมเอะใจอย่างหนึ่งคล้ายๆว่าเขาเอาลังมาม่ากั้นไว้แมวมันจะเข้าไปเองไม่ได้ปิดมิดหมดเลยแต่ว่าเช้ามาแมวมันเข้าไปอยู่ในห้องนั้นทั้งคอกเลยอะ3
อ่ะฮะ
ตัว
เออ
มันเป็นลังกั้นไว้อะ
โอ้โหนี่นะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผมต้องบอกว่าเรื่องนี้ถ้าใครไม่อยู่ในคุกจะไม่อาจจะไม่เชื่อแต่ผมเนี่ยเคยติ่มแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่ใช่
พอพูดถึงเรื่องวัยรุ่นคึกคะนองมาจนถึงเราโตมาถึงขนาดนี้แล้วฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยข้อคิดอะไรถึงน้องๆช่องกาลครั้งหนึ่งหน่อย
ผมก็ฝากน้องๆนะครับผมรู้ชีวิตวัยรุ่นอ่ะบางคนอาจจะยังไม่มีหัวคิดบางคนว่าอาจจะตามเพื่อนหรืออาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยเสียไม่ได้อะไรนะไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้คำว่าศักดิ์ศรีนะจริงๆแล้วนะอยากจะมีกันทุกคนนะแต่ถ้าเอาความเป็นจริงแล้วศักดิ์ศรีมันก็ไม่เท่ากับคนที่รอเราอยู่หรือคนข้างรอบกายเรานะจริงๆทุกวันนี้ผมยอมได้นะผมยอมเสียศักดิ์ศรีได้นะอย่าไปยึดติดครับคำว่าศักดิ์ศรีเนี่ยจริงๆนะเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับการมีเรื่องคุกไม่ได้เป็นที่สนุกสนานนะครับคุกไม่ได้เป็นที่พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ออกง่ายๆนะครับเข้าไปก็เราก็ยังไม่รู้นะว่าคนที่รอเราอยู่จะมีการสูญเสียไหมจะมีอะไรไหมเพราะชีวิตคนเรานะครับมันไม่ได้มีแค่วันสองวันนะครับเราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมวันข้างหน้าเราจะเกิดอะไรใช่ป่ะบางทีพ่อแม่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยคุณอาจจะได้เจอในวันที่เขาเจ็บป่วยถึงเขาอาจจะจากเราไปแต่เราก็ยังได้ดูใจเขายันวันที่เขาจากเราไปนะแต่อยู่ข้างในนะครับไม่มีโอกาสได้เจอหรือไม่มีโอกาสได้แบบว่าแม้กระทั่งเผาศพแม้กระทั่งไปงานศพเนี่ยคุณยังไม่มีโอกาสเลยนะครับเหมือนผมนะครับผมฝากไว้เลยนะครับก็ไม่อยากให้ใจร้อนไม่อยากให้มีเรื่องกันนะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับจริงๆ
อืม สำหรับผมขอเสริมนิดนึงนะเห็นที่พูดกันหลายๆคนที่มานั่งในรายการเราสิ่งที่เขาก่อเหตุส่วนมากก็จะเป็นเด็กอายุวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นของหวานด้วยของผมด้วยก็แล้วแต่17 18 19 20ต้องบอกว่าพอมานั่งเล่าอันนี้เราต้องบอกว่ามันย้อนไปไม่ได้แต่เราจะพูดได้คำเดียวว่าตอนนั้นมันเป็นชีวิตวัยรุ่นวัยเด็กที่เรามันคิดไม่ได้แต่ตอนนั้นน่ะโซเชียลมันไม่มีครับในสิ่งที่เราพูดไปแบบนี้แต่ในวันนี้นะช่องกาลครั้งหนึ่งได้นำเสนอเรื่องราวของเพื่อนๆของเราแต่ละคนนะที่มานั่งเล่าในรายการมันเป็นอุทาหรณ์ที่สามารถเล่าเรื่องออกมาให้น้องเห็นภาพในการกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ทำผิดกฎหมายแล้วมันจะได้รับผลกรรมยังไงใช่ครับตอนนี้เราอาจจะเป็นวัยรุ่นที่ดูพี่อยู่แต่ที่แน่ๆเราก็ย้อนไปดูนะพวกพี่ๆวัยรุ่นกระทำแล้วความผิดครั้งนั้นมันตอบสนองยังไงน้องๆก็อย่าไปทำตามครับฝากไว้แค่นี้นะฮะเอาละที่ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามานะสตอรี่ที่เด่นๆเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือตอนนี้หวานมานั่งในช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่แล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้คู่กรณีนั่นคือหนูฮกซุนได้มานั่งเล่าเรื่องราวที่เขาโดนหวานปากดำแทงแน่นอนครับน้องๆหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนในช่องกาลครั้งหนึ่งก็อยากจะเห็นภาพกับกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เนี่ยนำสองคนนี้มาอยู่ในรายการพร้อมๆกันพร้อมกับเคลียร์ปมและเคลียร์ใจกันสมานฉันท์จับมือกันในวันนั้นจะเป็นไปได้ไหม โค้กซีโร่ไม่ขอรับปากแต่ที่แน่ๆครับสองคนนี้นะตอนนี้ก็คือได้คุยกันได้อะไรกันแต่น้องๆบางคนอาจจะเห็นว่าพี่สร้างภาพกันหรือเปล่าพี่พูดที
คอนเทนต์หรือเปล่าอะไร
พี่หนูพูดทีคอนเทนต์กันหรือเปล่าพี่หนูก็บอกไม่มีอะไรพี่หวานก็บอกจบไปแล้วเฮ้ยมันจริงเหรอวะพี่แทงกันเกือบตายพี่หวานก็บอกว่ากะจะเอาชีวิตพี่หนูก็บอกว่าเกือบตายแต่อยากจะแก้แค้นแล้วบอกมาวันนี้หนูบอกว่าจบแล้วไม่เอาเรื่องแล้วพี่หวานมาวันนี้บอกว่าวันนั้นจะเอาตายแต่วันนี้เป็นเพื่อนกันแล้วมันจริงอย่างที่เขาสองคนพูดหรือเปล่าโปรดติดตามครับใน EP พิเศษจะมีหรือเปล่าคอมเมนต์กันเยอะๆนะอยากให้มี EP พิเศษปมเคลียร์ใจกับสมานฉันท์ได้หรือเปล่าระหว่างหนูฮกซุนกับหวานปากดำคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ให้พี่โค้กไปดำเนินเรื่องอย่างนะแล้วก็ที่สำคัญยังไม่ได้ถามเลยว่าตอนนี้ที่จะเลี้ยงดูแม่เลี้ยงดูเมียแล้วก็เลี้ยงดูคนที่เรารักเนี่ยตอนนี้ทำอาชีพอะไรบ้างมาดูกันก่อน
ตอนนี้นะครับเนี่ยก็มีเปิดร้านสักนะครับนะ
เนี่ยสถานที่ที่เรานั่งอยู่นี่คือร้านสักนะฮะอันนี้บรรยากาศแบบว่า
ใช่อันนี้ร้านสักของผมเองนะครับแล้วก็มีลายพระอยู่กับเพื่อนนะครับอยู่กับอาร์มลายคุณแผนสระบุรีนะครับแต่ว่าลายพระนี่จะเป็นช่องของอาร์มลายคุณแผนสระบุรีนะครับ
ครับ แล้วถ้าจะติดตามไปดูในการไลฟ์สดในการที่จะไปเช่าพระเนี่ยติดตามได้ช่องทางไหนฮะ
TikTok ครับคุณแผนสระบุรี
ขุนแผนสระบุรีนะครับ
นะครับ เนี่ยครับเนี่ยหนึ่ง
อ๋อนี่เลยตามเสื้อนี่เลย
ใช่ครับ 116168ครับครับ
ขุนแผน 168 ก็เราก็จะไลฟ์กับเพื่อนอยู่ประจำ
ใช่ใช่ครับใช่แต่ส่วนมากจะเป็นให้น้องไลฟ์แล้วก็พี่อาร์มไลฟ์นะครับ
ไหน
เพื่อนกันครับ
ขอนี่
พี่อาร์มไหมอ่ะ
ขอโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยเดี๋ยวเขาจะได้จำหน้าได้เรียกพี่อาร์มมาด้วยอาร์มมาเรียกพี่อาร์มมาด้วยเดี๋ยวเขาต้องให้เขามาโชว์ตัวเพราะว่าวันไหนเข้ามาดูในไลฟ์ปุ๊บเอ้าพี่หวานหนูไปไหนเนี่ยพี่หวานน้องไปไหนอะไรผมหนูจะเข้ามาดูพี่หวานไลฟ์พี่หวานไม่อยู่ติดธุระก็
เรียก พี่อาร์มเข้ามา ครับ เพราะว่าช่องผมมันมีช่องเดียวไงไลฟ์พระไลฟ์อะไรเขาทำช่องสำรองมาเยอะมันไอ้นี่ไงมันบินมันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยแบ่งกันแบบว่าแต่ว่าก็มีเป็นธุรกิจร่วมอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็คือว่า
นี่คือน้องอะไรนะ
อาร์มไลน์ครับ
น้องอาร์มไลน์
หยกครับผม
น้องหยกครับผมก็คือจะไลฟ์สดคู่กับใคร
เนี่ยครับก็ไลฟ์พระก็จะเป็นพี่อาร์มนะครับแล้วก็หยกครับก็คือแล้วสักก็คือผมสักเองครับ
นี่นะ เดี๋ยวบอกข้อมูลผิดเพี้ยนหรือเปล่าเพจที่ไลฟ์สดช่องทางติดต่อไลฟ์สด
อาร์มไลน์ขุนแผนสระบุรี168ครับช่องไลฟ์สดช่องทางไลฟ์สดใน
TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
TikTok ครับ
แล้วในเพจล่ะติดตามเพจได้ที่ไหน
ใน Facebook ก็จะเป็นอาร์มไลน์คิงโพดำครับ
แปะไว้ด้านล่างหมดเลยดีกว่านะจะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับผมแล้วก็โปรไฟล์ขึ้นไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมีเพจจริงเพจปลอมอีกใช่ไหมมีไหม
ใช่ใช่ครับ
TikTok ปลอมเพจปลอม
ก็มี อยู่ครับมีอยู่ครับ
มีใช่ไหมฮะ จะเป็นสายไหนฮะพระ
เป็นสายพระอาจารย์แจ้ครับ
โดยตรงเลยอย่างเดียวเลยฮะ
ใช่ก็มีพระอาจารย์แจ้หลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัดนี่สามพระอาจารย์เนี่ยครับที่หลักๆนะฮะ
ครับถ้าร้านยัน
จะมี <laughs>
<laughs> ร้านยันน่ะที่ขายดีๆอ่ะทำไมอ่ะอ๋อมันขายดีอยู่แล้ว
อ่าไม่เป็นไร ขายดีอยู่แล้ว
ไม่ฝากเหรอ
<laughs> ได้ขายดีอยู่แล้ว
เอาวัยรุ่นละลีรู้ดีอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยรสชาติโคตรอร่อยเลยบอกให้นะยันจริงกินแบบว่ายันเรื่อยๆเลยอ่ะ
รู้ดีครับ มี หลายรสชาตินะครับแวะมาชิมได้ใครมาแก่งคอยครับ
มีรสชาติอะไรบ้างอ่ะ
รสหวาน
รสบ๊วย
รสบ๊วยพวกกลิ่นผลไม้หลายชนิดอยู่
อร่อยจริงตากล้องอร่อยนะ
กอง 16 กอง16ชั้นนะครับไม่ต้องกลัวไส้เน่า
เขาบอกว่ารับประกันด้วยถ้ามีตะกอนหรือมีอะไรเนี่ย
ใช่เททิ้งหมด
ตีคืนได้เลยใช่ไหม
ใช่
มีตะกอนมีกลิ่นมีอะไรคือเค็มได้หมด
แน่นอนจริงๆการันตี
เออแต่ว่า
แล้ว
ขนาดนี้
เรา
มีโปรโมชั่นด้วยนะมีปั๊มมีอะไร
อ่ะโปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่นปั๊มครบ10แถม1
นั่นแน่
ใช่
เหมือนไอติมเลยไหม <laughs> นี่ก็การตลาดดีจริงๆเลยฝากกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โค้กซีโร่ฝากบ้างนะนี้ไม่ฝากไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมาแรงเลยช่วยขายของหน่อยนะครับ
นี่ครับ
อย่าลืมนะครับต้มหน้ามงหน้าหม้อ <laughs> มีควันมีแก๊สอะไรเงี้ยทำให้ผิวเสียนะแล้วก็เวลาไลฟ์สดเวลาปลุกทรงปลุกเสกพระโดนแดดผิวคล้ำหมองเสียนะครับผมบอกให้เลยว่าไม่ต้องไปเข้าสปาสครับอะไรที่ไหน
แต่ขาวจริงนะเนี่ย
เอ้าดูดิ
ลายขึ้นเลยขาวจริงครับ
อ่ะผมแนะนำก่อนทีละอย่างเลยคนที่โดนแดดผิวเสียดำก้านจากแดดเนี่ยโดนทำร้ายจากแดดเนี่ยผมบอกให้ตัวนี้เป็นตัวผัดเซลล์ที่เสียของผิวของเราไปไอ้พวกดำๆเนี่ยถ้าเอาสปาผมขัดไปสบู่สปาเนี่ยขัดไปปุ๊บมันจะฟื้นฟูผิวให้กลับมามีความขาว
เขาเมาออกปะเขา
มีออร่า ออกหมด
เมาหม้อนะเขาเมา
<laughs> อันนั้นมันคงจะติดยาถ้ามีอ่ะนะก็คือหมดเลยและที่สำคัญผมมาใช้ด้วยตัวเองแม่งมันดีตรงไหนวะที่มีรอยสักเนี่ยที่แบบว่าดำๆบางคนมองดำจนแบบไม่รู้ว่าเป็นภาพอะไรอะไรเงี้ยผมขัดไปสักครับปุ๊บมันทำให้รอยสักมันมีสีสันแล้วก็แดงเป็นแดงเขียวเป็นเขียวอะรอยสักเรา20 ปีใช่ไหมแต่เหมือนนะว่ามันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแบบใหม่ๆเลยมันมีมิติขึ้นมาเลย
เหมือนว่าผิวตรงที่มันไม่มีรอยสักมันจะขาวขึ้นมาไงแล้วทำให้รอยสักเราแบบเด่นขึ้นมาอีกนะ
ใช่ ใช่ถูกต้องคิดถูกแล้ว
เนี่ยผิวแบบว่าช่องไฟเขาเรียกช่องไฟอ่ะมันจะขาวขึ้นมาเลยผิวตรงนี้ก็จะขาวขึ้นมา
ช่องไฟใช่ครับเนี่ยฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันเห็นได้ชัดว่าเอ้ยเราแม่งสักลายอะไรแล้วที่สำคัญผิวนุ่มไหม
นุ่มนี่ไม่พูดนี่จริงนะเนียนจริงนะครับเนี่ย
เอาจริง เนี่ยผิวนุ่มผมใช้ตลอดใช้ทุกวันใช้แล้วบอกต่อครับผมใช้ดีถึงจำผลิตมาจำหน่ายนะครับก็ใครที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับซีโร่สครับนะผมก็
ครับ มี
สั่งได้ที่
ให้ไปลองก่อนไหม
มีเดี๋ยวมีตัวรองมาให้ครับผมก็เนี่ยให้กันทุกคนเลยนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับโปรพิเศษนะครับจาก490เหลือ149 บาทสั่งตอนนี้ก็มีโปร2แถม1ด้วยมี4แถม2ด้วยนะครับก็อย่าลืมสั่งกันมาเยอะสั่งได้ที่ไหนทักแชทข้อความไปทางเพจกาลครั้งหนึ่งนะหรือแพลตฟอร์มสีดำที่เราเรียกว่าต่อนะผมกดไปที่ตะกร้าอ่ะก็จะรู้กันนะว่าที่ไหนนะโอเคครับผมอย่าลืมนะสั่งกันไปเยอะและที่สำคัญนะรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับมาเป็นราคาส่งที่สามารถคุยกันได้ทางแชทข้อความนะครับ
อย่างนี้ผมเอามาขายได้
ได้ครับผมเอาง่ายๆต้มไปขัดไปต้มไปขัดไปไม่มีดำไม่มีดำ <laughs> เดี๋ยวอาร์มลองดูฮะข้อศอกด้านตะตุ่มด้านมันช่วยได้ด้วยนะช่วยได้เข่าด้านอะไรอย่างเงี้ยลองดูครับลองดูแต่ปากดำไม่ขอไม่
ว่าอะไร
หายปะ
อย่ารีวิวนะปากดำ
นี่ถ้าเกิดใช้แล้วหายปากดำนี่คือว่าเดี๋ยว
ถ้าหายเนี่ยผมบอกให้เลยคลินิกทุกคลินิกต้องปิดกิจการไปเลยถ้าราคาผมทำให้ปากขาวได้นี่ผมรีวิวให้ผมด่วน <laughs> โอเคครับผมนะโหสำหรับ EP นี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับแล้วก็ครบรสนะมีทั้งอุทาหรณ์แล้วก็เป็นบทเรียนอะไรหลายอย่างสอนให้น้องๆทุกๆคนได้ดูแล้วก็ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับอยู่เป็นเยี่ยง
ใช่ครับไม่
อย่าเอาอย่าง
แนะนำให้ใครทำตามนะครับมันเป็นการละครั้งหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นที่ผ่านมานะครับจริง
น้องอาร์มมีอะไรฝากไหม
ให้เอาเยี่ยงไปยาวอย่างไปทุกวันนี้นักเลงไม่ได้สู้กันด้วยพวกมีดพวกไม้แล้ว
สู้กันที่
สู้กันด้วยเงินในบัญชีนะครับ
โอ้โห น้องหยกฝากนิดนึงอ่ะน้องหยกอ่ะ
สอนดีมากจริงๆผมก็ติดตามพี่ตลอดตั้งแต่ดูพี่หนูฮกซุนพี่เมงปากด้ามเนี่ยผมดูหมดฮะครับขอให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับ ครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณน้องอาร์มขอบคุณน้องหยกครับผมขอบคุณมากครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะอ่ะโอเคครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อนผมด้วย
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ในการทำมาหากินนะครับผม
ใครที่คิดว่าอยู่ละแวกสระบุรีหรือใกล้เคียงหรือที่มาได้นะที่อยากจะสักกับผมนะครับก็ใน TikTok ผมนะครับหวานปากดำจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ Facebook นะครับหวานปากดำนะครับแล้วก็ช่างเตยทัตทูนะครับ
แล้วปักไว้ขึ้นไว้เลยนะเดี๋ยวไม่ทันนะน้องจะได้แอดไปได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
Facebook
TikTok ด้วยหวานปากดำเนี่ยที่ทำให้ผมติดต่อมาแล้วได้มานั่งเป็นแขกรับเชิญเราวันนี้แล้วก็มาเคลียร์ปมอะไรหลายๆอย่างเคลียร์แผลใจระหว่างหนูฮกซุนกับหวานปากดำและที่สำคัญครับลุ้นเอาบอกขอขอบคุณน้องอาร์มด้วยที่แบบว่าทำให้หวานปากดำมา
ใช่ นี่ เป็นสื่อกลางเป็นสื่อเลยเนี่ย
อันนี้เป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้หวานปากดำ
ใช่ใช่ใช่ที่ว่าโค้กซีโร่ได้มาเชิญผมออกครับ
มา เพราะตอนแรกปฏิเสธแล้วเหมือนแบบผมไม่อยากออกอยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วไม่อยากจะพูดอะไรแล้วใช่ไหมแต่ต้องขอบคุณน้องอาร์มคือน้องอาร์มอยากให้มาออกเพราะอะไร
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็คืออยากให้มาเคลียร์เพราะว่าในคอมเมนต์ในอะไรเงี้ยมันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยแบบว่าอะไรรอกงรอแก้ทุกวันนี้อย่างที่บอกแข่งด้วยเงินในบัญชีแล้ว
อืม
ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมหรือแฟนเพจหรือแฟนคลับทุกๆคนนะเข้าใจกันด้วยเลยอยากให้มาอธิบายว่า
อืม อืม
สมัยนี้มันไม่มีแล้วรอแก้รออะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปมองกันผิดบางทีเห็นผมดูใน
อืม อ่า
TikTok ก็คอมเมนต์มารอแก้รอนู่นรอนี่มันไม่ใช่นะครับเขาเคลียร์กันหมดแล้วนะก็เลยอยากให้พี่หวานเนี่ยออกมา
อืม อืม
บอกชี้แจงให้กระจ่างแจ้งเขาจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดกันอีก
อ่ะ นี่นะมันเป็นข้อดีเพราะว่าถ้ามาออกเนี่ยมันมีแต่ข้อดีที่ทำให้ทุกคนได้หายคาใจนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้ทำคนทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเข้าใจผิดกันกับ่คนใครก็ไม่รู้
ใช่ ใช
ใช่ใช่
ที่อยู่ดีมาเม้นแบบเนี้ยมากุเรื่อง
ใช่ครับ
เหมือนบางทีเรื่องที่มันจบคนที่ว่าก่อเหตุกันนะเรื่องที่เขาจบไปแล้วไอ้คนพวกนี้ก็จะเข้ามาแบบว่าทำให้เขาจะแบบว่าเข้าใจผิดจะมีเรื่องกันใหม่อะไรเงี้ยนะ
ให้แบบว่า ไอ้เขาเนี่ยแหละที่หาไม่เจอตัวเนี่ยไอ้เขาเนี่ยนะเยอะนะ
ให้เขา คบไม่ได้นะข้างในแล้ว
ไม่ได้
เฮ้ยหนมชิ้นดิของเขา
ของเขา
ของเขา สบู่ก้อนนี่ของเขา มันคบไม่ได้ข้างในแล้ว
หาไม่เจอทุกวันนี้ผมยังหาไม่เจอเลยเขาเนี่ย
ใคร
โอเคแล้วผมยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวจะขอรีวิวรอยสักแห่งความทรงจำของหวานปากดำกันหน่อยนะ เอารอยสักแรกกันเลยดีกว่ารอยสักแรกที่บอกว่าเด็กเส้น
เนี่ยครับ
นี่นะปลาคาร์ฟ
มีปลาคาร์ฟใช่
ที่บอกว่าสักกับเพื่อนตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ดูหัวนี่เหมือนปลาบูชนเขื่อนเลย
อย่าไปพูดอย่างนั้นดิให้กำลังใจตัวเองอันนี้เป็นรอยสักความทรงจำนะ
ผมไม่ได้จำมันแล้วเนี่ย
อันนี้ก็แทงนอก
ครับ
แผงหน้า
ไอ้ตรงนี้แทงข้างในครับแทงข้างใน
อ๋อแผงหน้านี่แทงในแทงที่ไหนฮะด้านหน้า
สักข้างในใช่ใช่แทงข้างใน ก็ที่สมุทรสงครามครับ
แขนนะฮะแขนปะนี่อันนี้เป็นงานข้างในแน่นอน
ใช่ใช่ปะครับ
ที่ไหนฮะสักที่ไหน
ก็ที่สมุทรสงครามครับ
ก็เป็นปลาคาร์ฟแล้วตรงเนี้ย
ใช่ปะครับเหมือนกันครับ
อ๋อปลาคาร์ฟชนกันเลยสองตัวปลาคาร์ฟสองตัว
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะเอามือไหนไหนก็มือนี้นะนี่แล้วนี่
เมดูซ่า
เมดูซ่า
อย่าไปมองมันนะเดี๋ยวเป็นหิน
อันนี้รีวิวรอยสักเนี่ยเอาให้เห็นการที่แบบว่าเราอยู่ข้างในนะต้องบอกว่าเป็นฝีมือของคนข้างในเอาง่ายๆนะ
ใช่ใช่ ใช่ยุคเก่ายุคเก่า
เป็นยุคเก่าด้วยต้องบอกว่าแต่ละยุคแต่ละยุคภาพมันก็จะค่อยมาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการสักก็จะพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ของเรานี่รุ่นดึกดำบรรพ์
ใช่เมื่อก่อนฝั่งนี้ก็เป็นพวก modern นะแต่อันนี้
เนี่ยไปลบ
ผมถมดำเอง
ถมดำ
แล้วก็อันนี้ผมก็สักเอง
สักเองด้วยเหรอ
ใช่อันนี้สักเองเลยครับ สักเองเป็นแนวชิคาโน่นะกบพับเก่า อันนี้ผมสักเอง
แต่คือที่ยังไม่เสร็จคือ
สักเองข้างนอกนี่นะสักเครื่องนะสักเอง
ครับแต่ลายเก่าที่เราทับไปมันคือลายอะไรเดี๋ยวก่อนนี่มันยังมีอยู่โมเดิร์น
แล้ว modern เป็น modern หน้าปีศาจครับ
สักที่ไหน
สักที่สมุทรสงครามเหมือนกันครับ
แล้วนี่ยัน อาจารย์อะไรฮะ
ไม่มีอาจารย์ครับสักในคุกเนี่ยนี่ข้างในข้างใน
ข้างในเหรอเนี่ย อักขระข้างในเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โห
ข้างในเนี่ย
ยืนเลยดีกว่านะยืนแล้วอันนี้มังกรมันขา
ใช่แล้วก็มีปลาคาร์ฟ
นี่หัวอยู่นี่แต่ยังไม่เบิกแน่นะมังกร
ใช่ใช่
แล้วมีปลาคาร์ฟพันปลาคาร์ฟด้วย
ใช่ครับ
นี่นะแทงที่ไหนนะอันนี้
ก็ที่สมุทรสงครามเหมือนกันครับ
สมุทรสงครามส่วนมากจะเป็นสมุทรสงคราม
ใช่ ใช่ใช่เพราะที่นั่นมันตอนนั้นมันเขาเปิดสักแบบว่านี่เลยนะ
แบบเท็กซัสเลย
ใช่ใช่มันเท็กซัสแต่ว่าเจ้าหน้าที่เห็นก็จับนะครับ
อันนี้เป็นภาพซ้อนภาพแก้ด้วยอะไรเอาภาพเดิมก่อนภาพเดิมสักที่ไหนฮะ
ภาพเดิมมันก็เป็น modern นะครับที่สมุทรสงครามนะครับแต่อันนี้ผมมาสักเองนะ
นะฮะ วันนี้สักทับเองเหรอ
มา ใช่ที่มาเอาเครื่องสักที่มาหัดเองเนี่ยหัดเครื่องนะครับ
แล้วก็
อันเนี้ยเนี่ยยังไม่เสร็จผมมาสักเอง
อันนี้เดินโค้งไปบ้างแล้วบางส่วน
ใช่ครับจะเป็นงานแก้
ทีนี้ขึ้นมาหน้าขาเลยอันนี้เป็นปีศาจ
ครับ modern
โมเดิร์นนี่นะอันนี้ก็เป็นแทงข้างในอันนี้แทงที่ไหน
ข้างในครับ ที่สมุทรสงครามเหมือนกันครับ
ด้านหลังดูด้านหลัง นี่นะอันนี้สมุทรสงครามเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะแม่กอง นะครับอ่ะฝั่งนี้ไม่ดูนี่หลังขา
วันนี้เละ
นี่นะผมบอกว่า <laughs> ข้างนอกแน่นไว้ก่อน
ไม่เลื้อย
<laughs> ในร่มผ้าไว้ก่อน
<laughs> แล้วมาไว้ก่อน
เนี่ยเด็กเส้นของจริงอันนี้ไม้เลื้อยจะแทงอะไรไม้เลื้อย
ใช่ ไม่เลื้อยครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็น อันเนี้ยเป็นรายแรกที่ผมติดคุกเข้ามาแล้วผมแทงรายแรกเลยนะหมาตัวเนี้ย
อ๋ออันนี้ในคุกรายแรกเลย
ในคุกนะพูดถึงในคุกนะ
หมาตัวนี้
ที่เข้าคุกรอบแรกแล้วแทงรายแรกเลยนะ
ครับ
ไม่เสร็จเพราะว่าอะไรวะ
เพราะอะไร
เจ้าหน้าที่จับได้ครับ
เกมก่อน
เกมก่อน
โอ้ยสาบไว้อย่างนี้เลย
แล้วเขาบอกว่าขนห้ามเพิ่มมานะ
อ่ะ
ถ้าเพิ่มมันก็เส้นละที แล้วขนหมามีกี่เส้นนะ
โอ้โห ก็เลยมาเป็นอย่างนี้เลยหมาแบบว่าโคมีเงานิดเดียว
<laughs> ก็เลยโดน ใช่โดนสาปไปอย่างเงี้ยครับ
หลังจะเป็นรูป
เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ
งานญี่ปุ่น
ใช่
อัน
ลองดังเลยชอบ
<laughs> ญี่ปุ่นร้องดังก็เราก็เซียนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เซียน
เป็นเซียนแล้วก็งูครับ
อันนี้ก็ที่สมุท
สมุทรสงครามเหมือนกันครับ
รสงครามแต่ที่สำคัญนะนี่เลยที่เห็นได้ชัดๆเลยนะ
ใช่ เอสดาครับ
เอธาดาอันนี้คือแทงตั้งแต่ มีเรื่องกับหนูฮกซุนยังอะตอนนั้น
แทงก่อนครับก่อนครับ
แทงก่อนที่จะมีเรื่องเกิดเหตุกับหนูฮกซุนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม ครับ
นี่นะแล้วก็ประกายเป็นนี่เลยแก๊งเกเรก็คือเป็น
เกเรครับ อันนี้ก็แทงก่อนเจอเอครับอันนี้แทงก่อนเจอเอ
อันนี้ก็เป็นสโลแกนของ
เพื่อนผมมาจากวัยหนุ่มปทุมเพราะวัยหนุ่มตอนนั้นมีแก๊งเกเรอยู่
อืม นะฮะอ๋อครับผมเชิญนั่งครับนะอันนี้ก็คือรอยสักต้องบอกว่า เป็นคนแรกนะที่ไม่มีอะไรเสร็จเลยทั้งตัว
ไม่เสร็จทุกอย่างใช่
โอ้โหอาจารย์ส่วนมากอาจารย์จะเป็นอย่างนี้จริงๆผมแปลกใจจริงๆนะคนที่เป็นอาจารย์สักอ่ะคนอื่นเนี่ยให้งานคนอื่นไปสวยมาก
โอ้โห สวยแต่ว่า
แต่ของตัวเองเนี่ยพอมองกลับกันถ้าเป็นข้างในเนี่ย
เละ
100% เนี่ยมีถึง 80% ที่อาจารย์สักเป็นอย่างนี้แปลก
ใช่ใช่ และส่วนมากจะพวกจิโก้ทำอะไรแล้วข้างๆจะโล่ง
อาจจะโล่งข้างๆจะโล่ง
โล่งเพราะมันเจ็บ
<laughs> เออจริงๆ
มือโดนมือโดนตีนทนได้นะโดนเขาต่อยโดนอะไรเงี้ยทนได้
เกเรโดนไม้โดนก้องโดนอะไรโดนตรงโดนเตะโดนกระทืบได้
ใช่ เนี่ยอย่างข้างเนี้ยผมวันนั้นผมตัดกัดฟันสู้นะ
กัดฟันเลยใช้คำว่ากัดฟันเลยเหรอ
ใช่ เนี่ยมันจะมีแบบว่ามีรอยผมแล้วก็มีลูกคล้ายๆว่าเป็นคนจีนแบบเป็นชุดเกราะอ่ะ
อย่างนี้เดียว อ๋อมีรอยผล
ใช่
คือวาดไว้แล้ว
วาดไปแล้วแล้วอันนี้เพื่อนผมก็สักให้นะเขาจิ้มอย่างนี้ผมบอกเฮ้ยแป๊บนึงกูปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำก่อน
อืม โอ้โหเก็บเลยอายเขาโอ้โห story มาซะดีเลย
<laughs> พอเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วไอ้คนวาดอยู่อีกห้องนึงไง
เออ
ถ้ากูลบตอนเนี้ยนะไอ้คนวาดอยู่อีกห้องแทงกูไม่ได้แล้ว
เออ
ผมก็เลยเอาน้ำลบเลย <laughs> ผมเจ็บผมทนไม่ได้
โอ้โหนี่นะ
ที่มินบุรี
นี่นะโอ้โห
อันนี้ที่มินบุรี ผมก็พอกันเจ็บเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยวาดขึ้นมาใหม่พออีกวันก็ไม่เอาแล้วได้แค่นี้
ครับแต่อย่างว่านะไปดูที่ผลงานของเขาก่อนนะครับอาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์หวานปากดำ
ใช่ครับ
นะต้องไปดูงานของเขาก่อนว่ามือได้
ได้มือ
handmade ได้เครื่องได้
ได้ ได้ครับจริงๆแล้วผมเป็นมือมาก่อนนะ ผมเก่งมือมาก่อนแต่เครื่องก็ได้พอได้อยู่นะครับเข้าก็คือไม่คุยมากเลยก็คือเข้าไปดูเนี่ยได้นะ
ครับ ครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคสมบูรณ์แบบนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับอย่าลืมนะครับฝากผลงานของหวานปากดำด้วยและที่สำคัญอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและที่สำคัญนะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงให้กับช่องกาลครั้งหนึ่งโดยการที่เราไปกด Super Thanks กันเยอะๆนะครับนะเพื่อจะได้เป็นค่าข้าวค่าขนมค่าน้ำมันเดินทางไปหาแขกรับเชิญดีๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนะสำหรับ EP นี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ